สวัสดีครับ มาแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณอดิศัยมารอรอค่ะ ตั้งแต่หกโมงสิบห้าเลยนะครับ รอมาตั้ง สิบห้านาทีแล้วนะครับ ส่วนท่านอื่นๆ ถ้าใครแวะเวียนเข้ามาก็อย่าลืมมาทักทายกันนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ ไม่เชื่อหูตัวเอง ซึ่งเป็นซีรีส์เกี่ยวกับหูเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ จากหูตือหูตูบหูผึ่ง คราวนี้ไม่เชื่อหูตัวเอง ภาษาญี่ปุ่นจะว่า ยังไงนะครับ ก็สำหรับพระหัตถ์แปลภาษาญี่ปุ่นก็เป็น channel นะครับสำหรับแปลญี่ปุ่นเป็นไทยแล้วก็แปลไทยเป็นญี่ปุ่น โดยเราเอาไอเดียในการแปลดีๆนะครับ มาให้ฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ เราจะพูดถึงเรื่องของ ไม่เชื่อหูตัวเองนะครับ นี่ ไม่เชื่อหูตัวเอง แปลเป็นภาษาไทยภาษาญี่ปุ่นยังไงดี พูดผิดพูดถูกนะครับ ก็วันนี้ เราก็มาดูกัน ว่าผมจะแปลคำว่าไม่เชื่อหูตัวเอง เป็นภาษาญี่ปุ่นยังไงนะครับ ครั้งก่อนๆนี่ก็ลองเปิดดิกเปิด Google ให้ดูกันตรงนี้ หรือว่าตัด Google มาแปะให้ดูแต่ปรากฏว่าตัวหนังสือมันเล็กเกินไปดูยากนะครับ ครั้งนี้ก็เลยเปลี่ยนใหม่ ก็คัดลอกตัวหนังสือที่ค้นหาจาก Google แล้วนะครับ มาพิมพ์ออกมาให้เห็นกัน มาดูกันดีกว่านะครับ ก็เริ่มจากไม่เชื่อหูตัวเอง อันนี้จะแปลเป็นภาษา ญี่ปุ่นว่าอย่างไรนะครับ ถ้าเรานึกถึงคำตรงๆเลยนะครับ ก็คือไม่เชื่อหู มิมิโอเชื่อก็ชินจิรุนะครับ ไม่เชื่อก็ชินจิไนจริงๆต้องบอกว่าชินจิไนนะครับ ตัวเองก็คือจิบุน เพราะฉะนั้นไม่เชื่อหูตัวเองแปลตรงตัวก็จิบุนโนมิมิโอชินจิไน นะครับ แต่ก็ ชินจิไนมันก็ อาจจะไม่อาจจะแปลกๆหน่อยสำหรับภาษาญี่ปุ่น แต่ถ้าบอกว่าชินจิลาเลไนก็แปลว่าไม่สามารถเชื่อ หูตัวเองนะครับจิบุนโนมิมิโอชินจิลาเลไน ก็ใกล้เคียงขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่คนญี่ปุ่นใช้อย่างนี้หรือเปล่า เราไปดู กัน ก่อนอื่นนะครับก็ทุกครั้งผมจะบอกว่าผมจะดูความหมายนะครับโดยเฉพาะอันนี้เป็นสำนวนนะครับไม่เชื่อหูตัวเองเราก็ต้องไปหาภาษาอังกฤษก่อนนะครับครั้งนี้เราก็ไปดู ว่าไม่เชื่อ หูตัวเองภาษาอังกฤษ แปลว่าอย่างไรนะครับไปหาใน Google ก็เจอคำนี้เลยครับ cannot believe one's ears cannot believe one's ears ก็คือ ตรงตัวเลยใช่ไหมครับไม่สามารถเชื่อหูของคนคนหนึ่งได้หรือว่าเชื่อหูของใครก็ตามที่เป็นเจ้าของเรื่องนะครับหรือก็คือไม่เชื่อหูตัวเองนั่นเองนะครับเออมันตรงตัวเปียบเลยหรือว่า หรือว่าอันนี้ผมเดานะครับอันนี้หาไม่เจอเหมือนกันคำว่าไม่เชื่อหูตัวเองนี่จริงๆแล้วเป็นสำนวนมาจากภาษาอังกฤษ ภาษาไทยไม่มีแต่เรา ใช้จนกลายเป็นสำนวนไทยสำนวนหนึ่งแล้วหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบได้นะครับก็ไม่เป็นไรถ้าใครรู้นะครับช่วยบอกมาด้วยนะครับเขียนมาในแชทเลยก็จะเป็นพระคุณมากเลยนะครับจะได้เอาไปเล่าต่อกันอีกทีหนึ่ง คราวนี้ก็อย่างที่บอกไปแล้วเวลาผมหาญี่ปุ่นเป็นไทยก็จะหาญี่ปุ่น แล้วก็ ไปภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาอังกฤษเป็นไทยกันครับก็คือหาจากภาษาไทยไปเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับแล้วค่อยกลับมาเป็นภาษาไทยอีกทีหนึ่ง เป็นภาษาญี่ปุ่นอีกทีหนึ่งนะครับอังกฤษญี่ปุ่นอีกทีหนึ่งก็คือแปลไทยเป็นอังกฤษแล้วอังกฤษเป็นญี่ปุ่นอันนี้คือ วิธีแปลของผมนะครับ คราวนี้เราได้ภาษาอังกฤษแล้วไม่เชื่อหูตัวเองก็คือ cannot believe one's ears คราวนี้ก็ไปดูว่าถ้าเราเอา คำว่า cannot believe one's ears ไปหาเป็น เวลาที่หาไทยเป็นภาษาอังกฤษเราก็ใช้คำว่าไม่เชื่อหูตัวเองแล้วก็พิมพ์คำว่าภาษาอังกฤษต่อท้ายเข้าไปก็จะเจอคำนี้ใช่ไหมครับคราวนี้กลับกันนะครับคราวนี้เราเอาคำว่า cannot believe one's ears แล้วพิมพ์ต่อด้วยคำว่านิฮงโกเข้าไปข้างท้ายนะครับเข้าไปเวลา search หาช่อง search ใน Google นะครับก็เจอคำเหล่านี้เลยครับอันแรกก็คือฮอนโตโตะโอโมเอไนฮอนโตโตะโอโมเอไนก็คือไม่คิดว่าจะเป็นความจริง อันดับที่สองก็คือมิมิโออุทางา มิมิโออุทางา ก็คือ สงสัยหู สงสัยอุทาเงาแปลว่าสงสัยนะครับมิมิก็แปลว่าหู มิมิโออุทาเงาก็แปลว่าสงสัยหู อันดับที่สามก็คือคีตาโคโตกะชินจิราเรไนชินจิราเรไน ก็คือไม่ไม่สามารถเชื่ออ่าเรื่องที่ฟังมาได้ อันนี้ก็คือคำแปลนะครับสามอันที่แปลคำว่า cannot believe one's ears เวลาแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นเขาแปลได้สามคำหรือก็คือนะครับถ้าจะพูดถึงสำนวนญี่ปุ่นก็คือตัวที่สองนั่นเองตัวที่สองก็คือมิมิโออุทางา นะครับถ้าใครอยากจะเห็นตัวหนังสือนะครับก็อาจจะคลิกมาที่ YouTube นะครับก็จะเห็นตัวหนังสือด้วยนะครับมิมิโออุทากาว นะครับ ตัวนี้นั่นเองนะครับที่ แปลว่าสงสัยหูก็คือคนญี่ปุ่นจะพูดว่า มิมิโอทางาเวลาที่อยากจะบอกว่าไม่เชื่อหูตัวเอง ก็คือสงสัยหูก็คือไม่เชื่อหู นั่นเองนะครับแต่สำนวนญี่ปุ่นก็จะใช้คำว่าสงสัยหูนะครับก็คือไม่เชื่อหูตัวเองหรือมิมิโออุทางาวมิมิโออุทางาว ครับอันนี้อ่า ก็เลยเอาคำว่ามิมิโออุทางาอุเนี่ยนะครับมาหาว่าเอ๊ะแล้วมิมิโออุทางาอุเนี่ยอ่าดิก ใน dictionary หรือใน Google เนี่ยนะครับเขาอธิบายความหมายว่าอย่างไรนะครับก็อธิบายว่า思ってもいなかったことを聞き聞き間違いかと思うという意味ですก็คือหมายความว่านะครับได้ยินสิ่งที่ไม่คิดไม่ฝันแล้วก็คิดว่าตัวเองฟังผิดไปหรือเปล่าอันนี้คือความหมายของคำว่ามิมิโออุทากาวหรือก็คือนะครับไม่เชื่อหูตัวเองนั่นเองนะครับสิ่ง ได้ฟังสิ่งที่ไม่คิดไม่ฝันแล้วก็คิดว่า ฟังผิดหรือเปล่านะครับก็ตรงกันเลยใช่ไหมครับแปลว่าไม่เชื่อหูตัวเองนั่นเองนะครับคราวนี้เรามาดูตัวอย่างดีกว่าตัวอย่างประโยคของมิมิโออุทางา นะครับมีอะไรบ้างนะครับก็มาดูเลยประโยคแรก ไคชะงะโทซังสุรุโตคีเตมิมิโออุทางัตตะนะครับอ่าก็ได้ยินว่าบริษัท บริษัทนั้นน่ะนะครับจะล้มละลาย มิมิโอทางัตตะก็ไม่เชื่อหูตัวเองเลยนะครับแสดงว่าบริษัทนั้นดูแล้วมันมั่นคงมากเราก็เลยอาจจะลงทุนซื้อหุ้นไป เยอะนะครับอ่าไปติดดอยติดอะไร แล้ว ปรากฏว่าเลยไม่เชื่อหูตัวเองนะครับมิมิโออุทางัตตะ ครับโอ้คุณเซนมาแล้วนะครับคุณเซนก็สวัสดีครับนะครับอ๋อแต่คุณเซนมานี่ผมเชื่อนะครับว่ามาไม่ใช่ไม่เชื่อหูตัว เอง นะครับอ่าครับวันนี้เรามาเรื่องคำว่าไม่เชื่อหูตัวเองซึ่ง เมื่อสักครู่ก็วิธีหา Google แล้วนะครับตอนนี้เรา ก็ได้คำศัพท์ว่ามิมิโออุทางเงา ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อหูตัวเองจะบอกว่าจิบุนโนมิมิโอ ชินจิราเลไนไม่ใช่นะครับเราใช้คำว่ามิมิโออุทางเงาแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่คำว่าจิบุนในหูก็หมายถึงหูตัวเองแล้วนะครับอันนี้คือสำนวนญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าอย่างประโยคนี้รูปประโยค ตัวอย่างนี่ผมก็เอามาจาก Google นะครับเข้าไปหาว่ามิมิโอทาราอุเนี่ยมีประโยคตัวอย่างอะไรบ้างเขาก็ใช้แบบนี้เลยไม่มีคำว่าจิบุนโนะนะครับ ก็ใช้คำว่าไคชากะโทซังสึรุโตคิเตมิมิโออุทางัตตะนะครับก็คือได้ยินว่าบริษัทนั้นจะล้มละลายก็เลยรู้สึกว่า ไม่เชื่อหูตัวเองนะครับอ่าคุณเจนก็พูดถึงนะครับคำนี้ใช้กับไม่เชื่อสายตาตัวเองได้ไหมครับประมาณว่าเมอุทากาว ได้ครับจริงๆเดี๋ยวจะมีปรากฏตอนหลังอีกทีหนึ่งนะครับนี่เฉลยไปซะก่อนแล้ว ครับไม่เป็นไรครับถูกต้องเลยครับคุณเจนเก่งมากครับ ก็คือไม่เชื่อตาตัวเองก็เมโออุทากาวไม่เชื่อหูตัวเองก็มิมิโออุทางาวนั่นเองโดยไม่ต้องใช้คำว่าจิบุนลงไปด้วยนะครับ ดูอีกประโยคหนึ่งอ่าไม่ใช่ <laughs> มาเลยนะครับมาเลยก็คือตัวอย่างของมิมิโอทากาวก็แปลไปแล้วคราวนี้อ่าเมโออุทางาวก็แปลว่าไม่เชื่อตาตัวเองโดยเมก็แปลว่าตานะครับมิมิก็แปลว่าหูสงสัยหูตัวเองสงสัยตาตัวเองนะครับอ่าก็คือไม่เชื่อตาตัวเอง ก็คือเมโออุทะเงา ครับ ไม่เชื่อตาตัวเองนะครับคราวนี้ดูตัวอย่างประโยคนะครับเมโอ อุทากาวอย่างเช่นあんまりの美しさに偽物かと目を疑うนะครับあんまりの美しさに偽物かと目を疑うนะครับมันสวยมากมากมากซะจนนะครับไม่เชื่อตาตัวเองเลย นะครับอันนี้มันจะมีคำว่านิเซโมโนะนะครับกาโตเมโอทากาว ก็คือสงสัยว่ามันจะเป็นของปลอมนะครับก็คือไม่เชื่อตาตัวเองกับความงามที่ งามมากๆอย่างนี้สงสัยจะเป็นของปลอมหรือเปล่าโอ้ภาษาไทยยาวเฟื้อยเลยนะของญี่ปุ่นว่านิเซโมโนกาโตเมโออุ ทากาวนะครับแค่นิเซโมโนกัตเท่านั้นเองนะครับก็ภาษาไทยก็บอกไม่รู้ว่าจะเป็นของปลอมหรือเปล่าโอ้แปลไทยแล้วยาวเลยนะครับบางทีการ ภาษาไทยเราอ่ะมันต้องมีคำมา ใส่เข้าไปเพื่ออธิบายความหมายมากกว่าภาษาญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นบางทีแปลไทยแล้วมันก็จะยาวออกมาทั้งนั้นที่ภาษาญี่ปุ่นจริงๆแล้วเป็นภาษาที่ยาวนะครับแต่ว่าเขาสามารถที่จะทำประโยคอะไรสั้นๆอย่างนี้เยอะนะครับ ก็สมัยที่ผมเคยทำงานในบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้เขียน เอกสารลงในกระดาษ เอ สาม หนึ่งแผ่นนะครับไม่ว่าจะอธิบายอะไรก็ให้จบลงในกระดาษ เอ สาม หนึ่งแผ่นภาษาญี่ปุ่นเขียนได้ง่ายมากเลยเขาสามารถที่จะย่อคำย่อคำย่อคำแล้วใช้คันจิคันจิคันจิเข้าไปนะครับมันก็เขียนได้สั้นแต่พอจะทำแบบเดียวกันในภาษาไทยนะครับมันยาวยาวไปเรื่อยๆแถมบรรทัดเราก็บีบไม่ได้ของญี่ปุ่นนี้บรรทัดกับบรรทัด ใช่ไหม นะ บรรทัดบนบรรทัดแต่ภาษาไทยเราไม่ได้เพราะเรามี สระอุสระอูมีไม้เอกมีไม้โทมีไม้หันอากาศไม้มาลัยอะไรอย่างเงี้ยมันยื่นเกินบรรทัดถ้าเอาบรรทัดติดกันในคำพวกนี้ก็หายไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการที่จะสรุปอะไรของไทยเราให้เป็น เอ สาม หนึ่งแผ่นเนี่ยยากมากนะครับอันนี้ก็ออกนอกเรื่องนะครับก็คืออ่าไม่เชื่อตาตัวเองกับความสวยที่มากเกินไป ไม่รู้ว่าของปลอมหรือเปล่าอันนี้แปลไทยต้องแปลอย่างนี้เลยนะครับอ่าหรือว่าถ้าใครมีคำแปลที่สวยกว่านี้สั้นกว่านี้ได้นะครับก็เชิญนะครับผมเชิญมาเยอะแล้วไอ้ที่ให้เขียนลงในแชทนี่แต่ไม่ค่อยมีมาสักเท่าไหร่เลยนะครับ ก็วันนี้ผมก็เตรียมมาสั้นๆแค่นี้เองนะครับก็คือพูดถึงคำว่ามิมิโอทากาวแถมด้วยคำว่าเมโออุทางาวนะครับก็คือไม่เชื่อหูตัวเองกับไม่เชื่อตาตัวเองครับ เป็นยังไงบ้างครับก็วันนี้สั้นๆนะครับถ้าใครวันนี้มาบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวถึงทุ่มหนึ่งอ่าเดี๋ยวสักอีกสักพักหนึ่งแล้วค่อยอ่าเข้าก็ได้หรือว่าอ่าทุ่มหนึ่งเดี๋ยวเข้าก็ยังทันก็วันนี้อาจจะมาดูตอนจบไปแล้วนะครับก็ไปดูย้อนหลังเอาแล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้อ่าไม่ทราบว่ามีคำถามอะไรไหมครับหรือว่ามี request สำหรับอาทิตย์ถัดไปคือทำมาเยอะแล้วเนาะทำมาตั้ง Live นี้ก็เข้าไปเจ็ดสิบกว่าถ้าพูดถึงคลิปนี่ก็เข้าไปร้อยกว่าแล้วนะครับจะไม่มีเรื่องจะพูดแล้ว <laughs> ถ้าใครมี request อะไรนะครับก็สามารถใส่ request เข้ามาจะได้มีเรื่องพูด <laughs> ช่วยช่วยคิดหน่อยครับอ่าแล้วผมก็จะได้เอาไปต่อยอดต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ถ้าไม่มีคำถามอะไรแล้วนะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ดีไหมครับก็สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่มาฟังก็อย่าลืมนะครับทุกวันพฤหัสเวลาอย่างนี้นะครับเวลาหกโมงครึ่งเราก็จะมีไลฟ์สดนะครับอาทิตย์หน้าเดี๋ยวไม่แน่ใจอาทิตย์หน้าดูก่อนวันนี้วันที่ยี่สิบสี่อาทิตย์หน้าวันที่สามสิบเอ็ดอ๋ออาทิตย์หน้ามาได้ครับ <laughs> ยังกุ้มใจอยู่ว่าไม่มีอะไรจะพูดนะครับเดี๋ยวไปหามานะครับอ่าศัพท์แสงเกี่ยวกับคำว่าหูยังมีอีกหรือเปล่าหรือว่าจะพูดเรื่องอื่นขอไปพิจารณาก่อนนะครับก็สำหรับวันนี้ถ้าไม่มีคำถามอะไรแล้วนะครับก็ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับอ้าว <laughs> เห็นไหมคุณอดิศัยทักเลยอาจารย์เลิกเร็วคนอื่นยังไม่มาเลยครับไม่เป็นไรก็ดูย้อนหลังได้เลยนะครับขอบคุณมากครับวันนี้สวัสดีจริงๆแล้วครับ